ซึ่งทีเนี้ยพอเรารู้ว่าในเมื่อเราดำเนินชีวิตไปด้วยการที่เรามีขันธ์ห้าแล้วเราต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลก เราก็แค่ดำเนินมันไปตามโลกดำเนินมันไปตามฐานะเพราะพระพุทธเจ้าท่านก็สอนเหมือนกันเรื่องฐานะของตนต้องประพฤติตนให้สมให้สมกับฐานะ เป็นพระก็ประพฤติตนให้สมกับการเป็นพระ เป็นฆราวาสก็ประพฤติตนให้สมกับการเป็นฆราวาสเป็นแม่คนก็ต้องประพฤติตนให้สมกับความเป็นแม่ เป็นลูกก็ประพฤติตนให้สมกับความเป็นลูก เป็นสามีภรรยาก็ประพฤติตนให้สมกับความเป็นสามีภรรยา คือมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าท่านก็สอนไว้อยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็เมื่อเรากระทำด้วยการประพฤติตนแบบนี้ให้มันให้มันเป็นไปตามบริบทของโลกอะค่ะเพราะเราอยู่ในโลก เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีออกจากโลกนี้ได้จนกว่าเราจะ อ่าอรหันต์
ตุยเย่
นิพพานนะคะ คือถ้าเราไม่สามารถหลีกหนีได้ จนกว่าธาตุขันธ์เรามันจะแตกสลายไปจากวัฏฏะนี้เนาะแต่ในเมื่อเรายังมีธาตุขันธ์อยู่ เราก็ต้องดำเนินไปเราต้องอยู่บนหลักความจริงอะค่ะต่อให้เราอยากจะหนีมันมากเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเพียงแค่การหนีทุกข์ที่เราต้องไปอย่างเช่น อ่า เราขี้เกียจใช่ไหมคะความขี้เกียจตรงนี้ค่ะ มันเรารู้นะความขี้เกียจมันเป็นสิ่งที่ มันก็ไม่ค่อยจะดีกับชีวิตของเราสักเท่าไหร่หรอก แต่เราไม่ได้มีกำลังมากพอในการที่จะเห็นมัน แล้วเราก็ประพฤติตามมันสุดท้ายก็เป็นการเพิ่มทุกข์ให้กับเราเองเพราะผู้ที่รับผลของการกระทำนี้ก็ตัวเราเอง แถมมีผลของการกระทำนั้นก็คือพ่อแม่เราที่เราบอกท่านว่าเราจะช่วยเลี้ยงดูท่าน ลูกของเราที่เราจะส่งเขา แต่ตัวเราขี้เกียจเราก็เพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง แล้วก็ส่งผลถึงคนในครอบครัวเราด้วย อย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็แค่ใช้ชีวิตไปตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้นเอง อืมสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็คือใช้ชีวิตไปตามเหตุตามปัจจัย
เราเรามีเป้าหมายไหมในขณะที่เราก็มีลูกถูกไหม คือเป้าหมายของลูกเราเนี่ยเฮ้ยมันจะต้องอยู่ในสถานศึกษาที่ดีไหมการรักษาพยาบาลจะต้องดีไหมจะต้องที่สุดไหมคือเข้าใจความความรักลูกมันมันที่สุดของหัวใจอะ คือใครบอกว่า ผมปล่อยวางได้แล้วผมไม่อะไรมากเลยแต่เวลามันเกิดขึ้นกับลูกเราเนี่ยที่เคยเจริญ มรณานุสตินะหรือว่าเนี่ยคิดถึงลูกลูกตายนะ โอ้โหโคตร โคตรโหดเลยนะคือเราอะไปหกรอบยังไม่ไม่น่ากลัวเท่าลูกไปรอบเดียว คือคนที่มีมีลูกอะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะรู้เลยว่ามัน มันเป็นสายใยสายสัมพันธ์ที่โคตรโหดอะแต่ทีนี้เราอันเนี้ยคุณอายไม่ได้ถามถึงขนาดนั้นแต่ว่า ทางโลกเนี่ยคือ ถ้าลูกไม่สบายหรือว่าลูกต้องมีทุนเรื่องการศึกษาเนี่ยเราเราวางเป้าหมายหรือว่าเราวางอนาคตไหมหรือว่าแค่ทำไปตามนี้แหละ เพราะว่าไปตามเหตุอะไรแบบนี้ หรือว่าเฮ้ยเราต้องเร่งกว่านี้อีกหน่อยเพื่อเพื่อเพื่อให้เขาจะได้การศึกษาที่ดีขึ้นหรือว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่สบายเรามีเงินสำรอง อะไรแบบนี้
คือคือถ้าอย่างเป็นของลูกวันนี้ค่ะวันนี้มีทำประกันไว้ให้ลูกอยู่แล้วค่ะในในส่วนตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าประกันต่อปีมันก็แพงอยู่ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ก็ตาม มันก็แพงเราก็รู้ว่าในวันข้างหน้าถ้าหากมันเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆเราก็คงไม่ได้มีเงินก้อนเราก็ทยอยจ่ายเป็นปีๆเอาเงี้ยค่ะส่วนในเรื่องของแบบความสำเร็จของลูกอะไรต่างๆคือวันนี้มีวันนี้ก็อยากจะบวชเนาะคือส่วนตัววันนี้นะคะวันนี้คิดว่าแก่ไปก็คงหรือตอนไหนก็ไม่รู้แหละในเหตุปัจจัยว่ามันถึงพร้อมนะคะเราก็คงออกบวชของเราแต่ว่าก่อนที่เราจะออกบวชเราก็ต้องสร้างอะไรไว้ให้ลูกด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเราซึ่งตัววันนี้ก็ยังไม่ได้มีแบบแผนที่มันชัดเจนแต่เรารู้ว่าเราจะมีการแบบเออเขาเรียกว่าลงพวกลงพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยไว้ให้ลูกเงี้ยอย่างน้อยก็คือคือลูกเขาคงไม่ได้แบบแม่เป็นมหาเศรษฐีแล้วลูกมีเงินใช้อะไรอย่างนั้นอาจจะไม่ใช่แต่ที่วันนี้วางไว้ก็คือแบบลงเป็นพอร์ตไว้ให้ลูกแล้วลูกก็แบบได้เขาเรียกเป็นปันผลอย่างเงี้ยค่ะเป็นปันผลต่อเดือนต่อเดือนแล้วเขาก็เอาไปใช้แล้วเขาก็ต้องไปดำเนินชีวิตในส่วนของเขาเองเพราะว่าตัววันนี้ไม่ค่อยคาดหวังกับลูกสักเท่าไหร่คือตัวด้วยความที่วันนี้ถูกเลี้ยงมาไม่แน่ใจว่าแม่วันนี้ฟังไลฟ์นี้อยู่ด้วยหรือเปล่าเห็นเข้ามาทักอาจจะพูดถึงแม่เยอะมากไม่ได้แต่ว่าวันนี้ถูกเลี้ยงมาด้วยความแบบอิสระเนาะแม่ก็จะให้ความอิสระของวันนี้แม่ไม่ได้คาดหวังว่าวันนี้จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แม่ไม่ได้จัดกรอบให้เรานะคะฉะนั้นแม่จะให้วันนี้ไปเรียนรู้โลกไปเรียนรู้ทุกข์ของตัวเองไปเรียนรู้โลกว่าโลกมันเป็นยังไงไปใช้ชีวิตให้ตัวเองรู้จนวันนี้มีวันนี้วันนี้ได้จนมีความคิดเป็นของตัวเองจนเราเข้ามาสู่ในเส้นทางนี้ได้ก็เพราะว่าแม่เลี้ยงดูมาแบบนี้ส่วนตัววันนี้ที่วันนี้จะให้กับลูกแน่นอนว่าวันนี้ก็จะสอนในเรื่องของธรรมะเรื่องของตรงธาตุพิจารณากายเรื่องของอารมณ์อะไรต่างๆเรื่องพระรัตนตรัยอันนี้คือสิ่งที่วันนี้ปลูกฝังให้ลูกได้ส่วนเรื่องความสำเร็จทางโลกที่ลูกจะกระทำอะค่ะสิ่งที่เราทำได้คือเราจะส่งเสริมลูกในสิ่งที่ลูกชอบโอเคถ้าลูกชอบอะไรเราสามารถส่งเสริมตรงนั้นได้แต่เราจะไม่บังคับว่าลูกจะต้องเป็นไปในแบบที่เราตีกรอบไว้ให้นะคะฉะนั้นเรื่องตรงนั้นนะคะวันนี้ก็เลยไม่ไม่ได้ห่วงว่าลูกจะต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่เรารู้แค่ว่าเราสร้างอะไรไว้ให้ลูกได้บ้างแต่วันนี้ไม่ใช่คนที่แบบหวือหวาไม่ได้มีเรื่องของเงินเป็น passion อยู่แล้ววันนี้รู้แค่ว่าวันนี้หาเงินเพื่อดูแลครอบครัวในส่วนของวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นการหาเงินของวันนี้มันคือการดับทุกข์ของขันธ์ห้าการดับทุกข์ของขันธ์ห้าที่เป็นทุกข์ในชีวิตประจำวันใช่ค่ะก็เลยโอเคหาเงินหาเงินมีเงินก้อนหรือมีเงินลงทุนอะไรไว้ให้ลูกมีเงินซื้อประกันไว้ให้ครอบครัวโอเคนั่นคือหน้าที่ที่เราได้กระทำนะคะเราก็ต้องรู้ว่าครอบครัวของเราโอเคไหมในสิ่งที่เรากระทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช่อันนั้นแหละก็คือสิ่งที่ถามก็คืออันนี้ก็คือเป้าหมายของวันนี้ก็คือแทบจะวางมันก็วางล่วงหน้าไปแล้วก็คือปั้นพอร์ตไว้เพื่อจะมาปันผลให้ลูกในอนาคตทีนี้ไอ้พอร์ตเนี้ยถ้าสมมติมันปันผลให้ลูกเดือนละแค่แปดพัน
อืม
คุณสามีอาจจะบวชก่อนด้วยใช่ไหมเพราะคุณสามีก็ปฏิบัตินะ
คือเรื่องลูกค่ะคือวันนี้มีแฟนใจดี มีแฟนใจดีอะค่ะ คือเขาก็เออเขาก็จะ support เรา support ลูกเราอะไรเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้เขาก็ support ลูกเราแบบค่าเรียนค่าอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ช่วยฉะนั้นวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ห่วงเรื่องนี้มากแต่เราก็ยังคงกระทำของเราไม่ได้หวังพึ่งเขาเพราะไม่รู้ว่าเขาจะไปวันไหนจะบวชเมื่อไหร่หรือจะอุบัติเหตุหรืออะไรคือเราไม่สามารถรู้อนาคตได้เราก็ทำในส่วนของเราแต่เราก็ยังโอเคเขาก็ support เรา support ลูกเราอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแล้วเขาก็วันนี้รู้อยู่แล้วว่าว่าแฟนวันนี้บวชแน่นอนบวชแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนะคะบวชแน่นอนทำใจแล้วนะ แล้วเขาก็บอกได้เออบอกไว้แล้วว่าถ้าหากว่าเขาจะบวชเนี่ยเขาก็จะช่วย support ครอบครัววันนี้ support ลูกของวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ อืมใช่ก็มีแฟนมีกัลยาณมิตรที่ดีค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นความพร้อมเนี่ยถ้าอันนี้ก็อาจจะแบบว่าคืออย่างพี่พี่ก็จะสะสมหรือว่าเก็บไว้เพื่อให้พี่เนี่ยไปบวชได้เหมือนกันแต่ว่าข้างหลังเราอ่ะจะต้องไม่ต้องมีมีเหตุหรือว่ามีอะไรที่มันฉุกเฉินในอนาคตแบบนี้มันก็เลยเป็นเป้าหมายหนึ่งแต่มันไม่ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อสนองซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ได้มีอะไรตรงนั้นกับเราหรอกแต่ทีเนี้ยที่ถามว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มีมีมีผู้ใหญ่ใจดี บางคนสู้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย
ครอบครัวเนาะ
ใช่ไม่หมายถึงคนอื่นๆด้วยนะอย่างที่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 เป็นชาวพุทธของเราอ่ะบางคนก็ยังแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยก็ยังทำงานแล้วมันก็พอได้ธรรมะจัดๆแล้วก็มีครอบครัวด้วยบางคนก็จะแบบว่าไม่พอมันไม่มีเป้าหมายแล้วมองว่าเงินมันมันเป็นมันเป็นความชั่วร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบว่ามันไม่มีทางออกให้กับคนข้างหลังและตัวเองก็คือการเหมือนอาจารย์เบียร์บอกว่าไม่ได้ปล่อยวางแต่เป็นการปล่อยปละละเลยเนี่ยอันนี้ก็ตรงกับหลวงปู่ชาพูดเหมือนกันนะแต่ถ้าอย่างเงี้ยเออพี่ถ้าถ้าที่ฟังวันนี้ก็คือหลังบ้านวันนี้มันแข็งแรงระดับหนึ่งก็เลยปลอดภัยทีเนี้ยพี่จะโยนไปที่อาร์ตแล้วเพราะพี่คิดว่าอาร์ตหลังบ้านยังไม่ค่อยปลอดภัยมีเป้าหมายไหมในขณะที่เราเนี่ยปฏิบัติธรรมแล้วตอนนี้เรามุ่งมั่นกับธรรมะเนี่ยทางโลกเรายังมีเป้าหมายไหม
จริงๆอ่ะผมจะ มีเขาเรียก end credit ทุกคลิปที่ผมทำมาช่วงหลังๆเกือบเกือบทุกคลิปเลยครับซึ่งมันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ผม บอกทุกที่ตลอดแม้กระทั่งตอนที่เจอพระอาจารย์ต้นแรกๆก็คือผมอธิษฐานตลอดแหละว่าให้ตัวเองเนี่ยได้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างสูงสุดด้วยนะ ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมันมันก็จะอธิษฐานด้วยความโลภเลยครับก็อยากแบบโอ้ยเป็นดาราเป็นอะไรเนี่ยเป็นศิลปินหรือว่าวงการบันเทิงในหน้ากล้องอะไรเพื่อให้มันสนองกิเลสตัวเองเป็นหลัก แต่ตอนหลังเนี่ยพอเราปฏิบัติมาเรื่อยๆอ่ะคือมันทำให้ผม ก็บอกแม่แล้วว่าแม่หนูคงไม่มีครอบครัวนะหนูคงเอ่อไม่ไม่ได้แบบทำอาชีพที่อะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าตอนบั้นปลายชีวิตอ่ะหนูก็คงบวชตลอดชีวิตอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ปักธงเอาไว้เนาะว่าแบบเราอยากจะแบบพ้นทุกข์แล้วอะไรเงี้ยแต่แต่ผมก็ใช้หลักอริยสัจสี่ใช้มรรคแปดในการยึดด้วยเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยมีคนมาทาบทามให้ไปทำธุรกิจสีเทาเนี่ยเยอะมากเอ่อให้เงินสบายด้วยปลดหนี้ได้เลยแต่พอเรามีคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีธรรมเนี่ยมันไม่อยากที่จะสร้างทุกข์โดยไม่ได้ปฏิบัติตามมรรคแปดผมขอทำแบบสัมมาอาชีวะคือเหตุที่มันเกิดขึ้นในอดีตแล้วมันส่งผลให้ผมลำบากเรื่องเงินในตอนนี้ผมก็เรียนรู้มันแต่ผมจะสร้างเหตุใหม่เพื่อให้มันไปสู่ทางโลกและทางธรรมอย่างสูงสุดได้โดยที่เอาให้กำลังชื่อเสียงกำลังปัจจัยกำลัง connection กำลังอะไรของผมทุกอย่างในการช่วยเผยแพร่ธรรมะพุทธศาสนาให้มันให้มันได้สูงที่สุดเพราะว่าตัวผมเองก็ผ่านแบบประสบการณ์แบบใกล้ตายอะไรเงี้ยแบบเยอะอะไรเงี้ยแบบว่าคนแทงอะไรก็มีแล้วผมก็เห็นความความความทุกข์ที่ไม่จบไม่สิ้นสักทีอ่ะซึ่งผมก็ตัดสินใจเลยว่ามันมันคงไม่มีวิธีไหนที่เราจะเอ่อพ้นทุกข์อย่างถาวรได้โดยสิ้นสุดสักทีก็คือการแบบเป็นอรหันต์อะไรเงี้ยซึ่งอรหันต์มันก็อาจจะยากในเพศฆราวาสอะไรแต่ไม่ได้บอกแล้วว่าผมจะเป็นได้หรือไม่ได้อะไรนะคือผมก็แค่เน้นสร้างเหตุให้มันถูกต้องอยู่ในสัมมาทิฏฐิอยู่ในสัมมาทุกสัมมาในมรรคองค์แปดครับซึ่งพระอาจารย์ตอนที่ผมถามพระอาจารย์นะพระอาจารย์ก็บอกว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญเหมือนพระพุทธเจ้าก็ทรงมอบวิธีที่จะเจริญทางโลกทางธรรมไปพร้อมๆกันได้เหมือนกันจะรวยเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้ก็ได้นี่เป็นคำถามที่ผมเคยถามพระอาจารย์ต้นไว้ครับแต่ว่าสนองมันก็ไม่ได้สนองต่อกิเลสตัวเองแหละคือมันจะเป็นหรือไม่เป็นช่างมันก็จะทำประโยชน์กับผม
อืม มันมีคำถามของพวกตะวันตกนะคือในพวก coaching สาย coaching ทำไมถึงไม่ได้
อะไรนะฮะ
ทำไมถึงไม่ได้ไอ้สิ่งไอ้สิ่งที่เราต้องการน่ะทำไมทำไมมันถึงไม่ได้ สมมติเราต้องการยี่สิบล้านสามสิบล้านคำถามคือทำไมไม่ได้ ทำไมไม่คู่ควรกับเรา
ถ้าพูดในแง่กฎแรงดึงดูดหรือว่าพูดในแง่วิทยาศาสตร์หน่อยมันก็เหมือนกับ พลังงานเรามันยังไม่เต็มหรือว่าตัวเรามันยังไม่ไม่สมบูรณ์แล้วมันก็ ความต้องการมันขาดอยู่ตลอดเวลา ถ้าพูดในแง่ของแบบ spiritual นะ
จริงๆมันไม่ใช่ spiritual จริงๆมันมันเป็นแค่มันเป็น logic มันเป็นคำถาม logic เลยนะทำไมไม่ได้ คือมันไม่เกี่ยวกับบุญบาปกิเลสหรืออะไรเลยนะมันคือมันก็คืออริยมรรคเพื่ออริยผลเหมือนกันนะก็คือไม่ได้ก็คือ
ความคิด
มันไม่ได้ทำเหตุให้มันเกิดไง มันไม่ได้เจือปนด้วยความโลภเลยนะ เหมือนถ้างั้นเรามีลูกเราก็บอกเออลูกเกรดหนึ่งลูกพอเพียงดีแล้วลูกลูกไม่โลภ ลูกไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะมันไม่ใช่ไงมันก็คือ มึงตั้งเป็นเป้าหมายสมมติตั้งเป้าหมายว่าเออปีนี้ทำสิบล้านมันไม่ได้เจือปนด้วยความโลภแต่ว่าทำไมมันไม่ได้สิบล้านเราก็หาเหตุปัจจัยเราก็หากระบวนการวิธีแก้แต่เอามรรควางนะ เหมือนวันนี้เล่นหุ้นเนี่ยวันนี้เล่นหุ้นแล้วคาดหวังว่าเออมันมันมันจะพอร์ตแตกไหมหรือว่าหุ้นมันอยู่ดีๆมันจะล่มสลายอะไรก็ไม่ก็คิดว่ามันต้องได้กำไรถูกป่ะ แต่มันไม่ได้คิดว่าได้กำไรในความโลภโอ้โหมันจะต้องได้สามร้อยเปอร์เซ็นต์สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันก็ว่าไปตามเหตุแล้วมันก็ต้องพอร์ตมันก็ต้องลงทุนขนาดนี้ high risk high return คือ low risk low return แต่ได้ปันผลแน่แต่ได้น้อยหน่อยถูกป่ะแต่มันไม่ได้มีความโลภซ่อนอยู่นะอันนี้สิ่งที่พี่พูดก็คือ เวลาที่คุยกับคนส่วนใหญ่แล้วปฏิบัติธรรมอ่ะ คือมองอันเนี้ยกลายเป็นกลัวกลัวความสำเร็จนะ แล้วก็เอาเอาเรื่อง ความพอเพียงหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งมันมันขัดแย้งกับความ คือทำไมไม่ได้ของฝรั่งเนี่ยหรือว่าตะวันตกมันโคตรชัดเลยก็คือเฮ้ยคุณลงทุนผิดวิธีการนะคุณ คุณไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้นะคุณไม่ได้มีข้อมูลในการลงทุนนะเฮ้ยคุณไม่ได้เรียนรู้เรื่องคุณสิ่งที่คุณกำลังจะทำอย่างเงี้ยการซื้อแฟรนไชส์หรืออะไรมันปันผลมันมันมันมีความ เขาไม่ได้พูดเลยว่ามันเกี่ยวกับความโลภ ใช่ป่ะแต่ว่ามันคือคุณมีความรู้เรื่องการลงทุนไหมเหมือนคุณมีความรู้ทางธรรมหรือเปล่าเนี่ย เออแต่ว่าส่วนใหญ่ที่คุยกับ คือพี่ก็ชอบคุยเรื่องพวกนี้มันเหมือนมันมาละเอียดแล้วมันมาซ่อนๆอยู่มันสนุกดีเวลาคุยอ่ะ มันเหมือนแบบบางทีก็ได้สะกิดสะกิดเขาบ้างเหมือนบางคน อยากให้ลูกเรียนเก่ง แต่พอกลับมาบอกเราเนี้ยเฮ้ยผมไม่ได้ต้องการรายได้สูง คือมันย้อนแย้งกับสิ่งที่ตัวเองต้องการให้ลูกเรียนเก่ง คือลูกเรียนเก่งลูกบอกว่าผมได้ ศูนย์จุดห้า ครับพ่อเพราะว่าผมเหมือนพ่อเลยผมพอเพียงแล้วผมไม่ได้โลภ คือมันคือมึงไม่ได้อ่านหนังสือเลย แต่ถ้าทางโลกก็คือสิ่งที่มันไม่สอดคล้องกับผลลัพธ์ก็คือคุณไม่ได้ทำให้มันสอดคล้องกับผลลัพธ์ไง แต่มันไม่ได้ chasing นะไม่ได้ไล่ล่านะไม่ได้ไม่ได้วิ่งไล่ล่าไม่ได้แบบว่ากูจะเอากูจะเอาอ่ะมันแบบว่าเฮ้ยมึงทำตามนี้กระบวนการวิธีการนี้ มันก็ส่งผลกับรายได้แบบนี้ มันเหมือนเราเราหาเงินด้วยปัญญามากขึ้นนะแล้วก็ไม่มี ไม่มีอวิชชาหรือว่าไม่ไม่มีมิจฉาเข้าเข้าไปไปทำงานร่วมกับมัน
ส่งไม้ต่อ
ไม้ต่อ อันนี้ก็คิดเหมือนกันนี้แหละครับ
คิดเหมือนพี่ปีเตอร์ครับอันนี้ โยนมาขนาดนี้ต้องเล่นแล้ว
เอาตัวรอดไป เอาตัวรอดไปเรื่อยๆ แต่ความสำเร็จทางโลกแบบพี่ไม่อยากให้มองว่ามันมันมันคือความมันคือความมันคือขั้วตรงข้ามกับธรรมะซึ่งจริงๆอันนี้พี่ว่ามันมันเป็นความเห็นผิดอย่างหนึ่งแล้วนะ
อ่าอ่าใช่จริงครับจริง
คือคุณเหมาะสมหรือเปล่าคุณทำตัวคู่ควรกับผลลัพธ์หรือเปล่าหรือคุณเป็นแค่สามล้อรอถูกหวย
จริงจริง จริง เหมือน เหมือนถ้าคำถามอะไรนะพี่ปีเตอร์ผมลืมแล้ว
เป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย
คือตอนนี้เราคือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเวลาเรามาศึกษาธรรมะมาปฏิบัติมาอะไรแบบนี้บางทีมันกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยมันอาจจะมีอะไรแฝงอยู่แบบว่า ผมไม่ได้ต้องการอะไรผมไม่ต้องไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแต่อันนี้ในในสภาวะฐานะที่ที่มีอยู่มันก็อีกเรื่องนึงนะ คือแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถ survive ด้วยด้วยการ มีมีเงินเดือนเนี่ยบางคนเงินเดือนหมื่นสามหมื่นห้าซึ่งอนาคตเงินเฟ้อมัน มันแซงรายรับของตัวเองอยู่แล้วอะ แล้วถ้ามีลูกมีครอบครัวอย่างเงี้ยแล้วถอยความต้องการหรือถอยเป้าหมายตัวเองลงมาเนี่ยวิกฤตมันรออยู่ข้างหน้าไง ทั้ง เอ ไอ ทั้งอินรับจากต่างประเทศสินค้าจีนเข้ามาโรงงานปิดตัว คนจีนจากโรงงานขายตรงสู่ผู้ซื้ออย่างเงี้ยคนชนชั้นกลางกับชนชั้นล่าง ถ้าถ้ามันไม่ชัดเจนเรื่องการบริหารจัดการหรือเรื่องการวางแผนทำได้อย่างวันนี้เนี่ย โอกาสข้างหน้าคือวิกฤตเหมือนกันนะ วิกฤตทางทาง มันไม่มีอะไรถูกลงถูกไหม วันนี้อาหารมื้อนึงอ่ะแตะร้อยหมดนะ ที่ขึ้นทางด่วนไปปิ่นเกล้ามีเงินต่ำกว่าพันไม่ได้นะ ไปกลับค่าทางด่วนค่าน้ำมันก็คือพันหนึ่งมีแน่ ซึ่งซึ่ง แต่ถ้าเราเราจะมุ่งสู่การปฏิบัติโดยที่เราไม่ได้เตรียมการอันนี้มันก็เอ๊ะจริงๆมันย้อนแย้งกับเรื่องปัญญาทางธรรมหรือเปล่า เอาช็อตไปเลย
ของ
จริงจริงจริง ใช่ครับพี่
ก็กำลังศึกษาเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยอยู่นะพี่กองทุนน่ะ เพื่อที่จะได้แบบในวันนี้
แต่มันก็ แต่ถ้าถ้า high risk high return ไงคือถ้าความเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูง แต่ถ้าผลตอบแทนต่ำก็คือเราก็ต้องมีเงินจำนวนมากที่ เข้าไปถมพอร์ต ซึ่งไอ้เงิน
ตามเหตุตามปัจจัย
ไอ้การที่เอาเงินไปถมพอร์ตมันก็คือเป้าหมายหรือเปล่าถูกไหม ถ้าเราเอาเงินไปถมพอร์ตเท่าไหร่มันถึงจะปันผลให้เราสามารถเอาตัวรอดได้ในแต่ละเดือนถูกไหมถ้าสมมติเราบอกว่าเฮ้ยผมประหยัดผมเป็นคนมัธยัสถ์ผมมีรายได้แค่สองหมื่นผมก็พออยู่ มันก็จะกลับมาต้นเหตุว่าต้องมีเงินในพอร์ตเท่าไหร่เพื่อจะปันผลให้ได้เดือนละสองหมื่นถูกป่ะ
เอาเอาเอา return แบบคุณดิวอะครับ ปันผล return แบบคุณดิวอะ
โอ้โห แม่งเฉพาะรายวันน่ะหกเจ็ดสิบตัวเดียวอ่ะ ปันผลได้หมดวัน
อะไรแล้วหายใจก็ได้แล้วเงินน่ะ อะไรนะ
ผมฟังที่ผมอย่างชอบเลยบอกว่านะมีคนบอกว่าผมขายหนังสือเอารายได้ผมก็บอกให้
เจ้าโมงก็ได้แล้วแสน
นี่ก็เลยเราเราไม่รู้พี่อาจจะคิดเองก็ได้สำหรับเด็กยุคใหม่ที่ศึกษาธรรมะบางทีมันอาจจะมีเส้นบางๆระหว่างความเข้าใจกับความเข้าใจผิดนะ เออทีนี้เราก็อยากในฐานะเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ว่ามันจะต้องมันจะต้องเตือนเขาไหมวิกฤตกับรายจ่ายมัน
ใช่ใช่
สูงขึ้นนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้เท่าเดิมเว้ยเฮ้ย ค่าไฟ
ยังต้องใช้เงินอยู่
จริง ผมผมแบบที่พี่ปีเตอร์พูดนะผมมองอย่างนี้นะคือว่าเราทุกคนที่เป็นฆราวาสเนี่ยศึกษาธรรมะได้เปรียบ ได้เปรียบมากการศึกษาธรรมะเนี่ยได้เปรียบทั้งทางโลกทางธรรมเราจะรู้ทางที่แบบเรารู้เลยว่าทางไหนไม่ดีอ่ะไม่ต้องไปเสียเวลากับมันนึกออกไหมถ้าเกิดเรารู้ธรรมะเนี่ยบางทีเราไปเจอทางที่ไม่ดีเราไม่รู้อ่ะเฮ้ยนี่มันดีจริงป่ะแต่พอเรารู้ธรรมะปุ๊บอะคือรู้ความจริงเรารู้เลยว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรแบบเนี้ยเรารู้ธรรมะแล้วว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรเจริญที่พี่ปีเตอร์บอกอะคิดคิดจะทำสิ่งที่ดีสิ คิดจะทำอาชีพที่ดีแล้วก็ไปทำที่ดีพอคิดจะทำที่ดีเสร็จปุ๊บอะไรก็เอาอิทธิสิ่งไปใส่เลยไปศึกษามันถ้าเกิดจะไปทางพอร์ตก็มาศึกษาหุ้นนู่นนี่นั่นมันมีทุกวันนี้เรามีที่ให้ศึกษาเยอะอะไร ถ้าถ้าทุกคนเนี่ยเลิกไปศึกษาเรื่องข้างบ้านนะมาศึกษาเรื่องการทำงานการลงทุนธุรกิจเรื่องหาเงินยังไงก็สำเร็จอยู่แล้ว ถ้าเรามีธรรมะเนี่ยยังไงเป็นแต้มต่อในชีวิตอยู่แล้ว เพราะธรรมะ จะสอนเราเรื่องความเป็นจริงเลยว่าเราจะใช้ชีวิตเนี่ยยังไงและทางโลกยังไง มันมันไปได้ไวมากเหมือนที่เรื่องบอกว่าบางทีเรามาปิดกั้นตัวเองว่าเราเป็นฆราวาสธรรมะแล้วเฮ้ยไม่อย่ารวยนะไม่ใช่อย่างเงี้ยมันขัดมันมันไม่ใช่แบบนั้นนะเหมือนพระพุทธเจ้าบอกอะ พระเจ้าไม่ได้บอกเลยนะว่าไม่ให้ไม่ให้ใช้เงินเยอะท่านบอกแค่ว่าอย่าให้ใช้รายจ่าย ท่วมรายรับแค่นั้นเอง ถ้าวันนี้คุณมีเงินเงินเงินเดือนสักเดือนละล้านหนึ่งคุณมาใช้หมื่นหนึ่งนะมันก็เบียดเบียนตัวเองแล้ว
ตอนนี้มันราย
ถ้าเกิดมีเงิน
แต่ว่ารายได้หมื่นเดียวเลย
ใช่ ใช่เป็นแบบนั้นแหละ เนี่ยพระเจ้าไม่ได้บอกเลยว่าเฮ้ยต้องมันจะอย่าใช้จ่ายรายจ่ายท่วมรายรับแค่นั้นเองท่านก็บอกเลยพอมีรายได้มาปุ๊บไปเลี้ยงดูตัวเองก่อนเลี้ยงดูเสร็จดูเลยคนใกล้ตัวแม่พ่ออะไรเงี้ยแม่พระสูตรก็มีอยู่แล้วพอศึกษามาใช้ชีวิตง่ายเลยเหมือนมี mind map แล้วก็ไปศึกษาเอา พี่ปีเตอร์หรือทุกๆคนเนี่ยพูดไว้ครบแล้วเอาไปทำครับเพราะเราเป็นฆราวาสเนาะเราไม่ใช่นักบวชที่แบบนึกออกไหมอ่าเป็นฆราวาสเราต้องทำมาหากินอ่ะต้องซื้อต้องอะไรพวกเนี้ย อืม